อี พี หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ศาลพิพากษาว่า ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบสาม เทศบาล ไม่มีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องรับถนนที่มีผู้ยกให้ และผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ไม่มีอำนาจสั่งให้เทศบาลรับถนนที่มีผู้ยกให้ดังกล่าวนอกจากมีอำนาจควบคุมดูแลเทศบาลให้ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่ โดยถูกต้องตามกฎหมายดังบัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้น ฉะนั้น ถึงแม้จำเลยซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดที่สั่งให้จำเลยรับถนน ที่โจทก์กับผู้มีชื่อ ยกให้การกระทำของจำเลยก็ไม่เป็นความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกสามสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในบัญญัติโจทก์ในชวน จำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกระบี่ โจทก์กับผู้ผู้มีชื่อ ยก ที่ดิน และเงินส่วนตัวให้เทศบาลเมืองกระบี่แต่เทศบาลไม่ยอมรับ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มีคำสั่งให้จำเลยเอาลูกรัง และกากหินไปใส่ ทำการเกตกับบำรุงรักษา จำเลยก็ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดและต่อมาโจทก์ขอแบ่งแยกโฉนดที่ดินออกจากถนนสาธารณะ จำเลยมารังวัดแนวเขต แต่ไม่ยอมลงชื่อรับรอง โดยมีเจตนากลั่นแกล้ง หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วสั่งประทับฟ้อง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ปัญหาข้อแรกที่โจทก์ฎีกาว่าการที่จำเลย ไม่ยอมรับตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นการป้องกันหรือ ขัดขวางมิให้การเป็นไปตามกฎหมาย หรือคำสั่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บัญญัติว่า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายหรือคำสั่ง ซึ่งได้สั่ง เพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย ป้องกันหรือขัดขวางมิให้การเป็นไปตามกฎหมายหรือคำสั่งนั้นต้องระวังโทษศาลฎีกาเห็นว่า ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบสาม เทศบาลไม่มีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องรับถนนที่มีผู้ยกให้และผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่มีอำนาจหน้าที่โดยถูกต้องตามกฎหมาย ดังบัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นฉะนั้น แม้นจำเลย ถึงแม้นจำเลย จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด การกระทำของจำเลย ก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปัญหาข้อต่อไปที่ว่าการที่จำเลยไม่ยอมลงชื่อรับรองแนวเขตทางสาธารณะในกรณีที่โจทก์ขอแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงย่อย และขอแบ่งแยกถนนสาธารณะออกจากที่ดินโจทก์เป็นการปฏิบัติหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่นั้นเห็นว่า ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบ อนุ สอง ห้าสิบสาม เทศบาลมีหน้าที่ จัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกและทางน้ำหากได้บัญญัติให้เทศบาลหรือจำเลยมีหน้าที่ต้องระวังแนวเขตที่ดินของรัฐ ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยที่ แปด เก้าศูนย์ทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นั้น ตามสำนวนไม่ปรากฏคำสั่งดังกล่าว และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำสั่งฉบับนี้ โจทก์ก็มิได้ยกขึ้นเป็นข้อกล่าวอ้างมาแต่ในศาลชั้นต้น จึงรับฟังไม่ได้ ฉะนั้น แม้นจำเลย จะไม่ยอมลงชื่อรับรองแนวเขตทางสาธารณะ การกระทำของจำเลย ก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหาย แก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายหรือคำสั่ง ซึ่งได้สั่ง เพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย ป้องกันหรือขัดขวางมิให้การเป็นไปตามกฎหมายหรือคำสั่งนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ